มาเล่นน้ำพี่น้อง วันนี้มาเล่นน้ำ เพราะว่า สัปดาห์ละหนึ่งวัน เอาวันละครั้งเอาสัปดาห์ละครั้งละครั้งละครั้งนะพี่น้อง นี่แหละไอตัวเนี้ยไม่มีเปียกพี่น้องรับรองได้ ขึ้นเท่าไหร่ก็ ไม่มีเปียก ไม่มีเปียกพี่น้อง สัปดาห์ละครั้งละครั้งตอนนี้ก็ ปกต้นผักปังผมอะไรพวกนี้มันเริ่มร้อนมันเริ่มเหี่ยวก็ ขึ้นไปด้วยขึ้นในไร่ด้วยนะพี่น้องในไร่ก็ขึ้นนะ ในไร่นู้นก็ขึ้น อันนี้ ดงส่วนผักคอนเทนต์ก็ต้องขึ้นด้วยไม่ไหวมันแห้ง <laughs> แห้ง หนาวเย็นก็จริงแต่ว่าแผ่นดินแห้งแกกเลยนะพี่น้องเพราะฉะนั้น อย่าลืม น้ำ คือหัวใจของคนทำเกษตรนะถ้าน้ำ